ดุจหยาดฟ้าชโลมใจไทยทั้งชาติ ฝ่าพระบาททรงประทานให้สุขี บำรุงสุขบรรเทาทุกข์สุขทวี ราชเปรมปรีทรงห่วงใยไทยผองชน พระทรงเป็นร่มโพประชาราษฎร์ ทุกเชื้อชาติผองไทยทุกแห่งหน แผ่ร่มฉัตรบารมีคุ้มผองชน ทรงบันดลส่งความสุขทุกมลาย วโรกาสเฉลิมพระชนวนครบรอบ ทุกเขตขอบพระสกนิกรทรงถวาย ทรงเปี่ยมสุขผ่านพ้นพยันตราย อย่ากล้ำกลายระคายเคืองเบื้องยุคน ขออัญเชิญพรศักดิ์สิทธิ์ทุกถิ่นฐาน จงบันดาลสรานสุขทุกแห่งหน เหล่าประชาน้อมถวายพรมงคล จงบันดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายชลทิศจันทร์สิงห์นายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาชิกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานี